เป็นเกมที่ผมตั้งตารออยู่เหมือนกัน แต่พอเจอปัญหาเรื่อง performance ถึงกะชั่งใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าไม่ติดว่าเล่นผ่าน EA Play Pro ผมคง refund แล้วไปกดใน Play ห้า แล้ว สุดท้ายก็ต้องกัดฟันเล่นจนจบ ถ้า footage มันดูกระตุกไปบ้างก็ขออภัยไว้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรีวิวกันได้เลยกับเกม Star Wars Jedi Survivor หลังจากเหตุการณ์ในภาค Fallen Order เป็นเวลา ห้า ปี ฝ่ายจักรวรรดิกาแล็กติกยังคงขยายอำนาจและกวาดล้างเหล่าเจไดอย่างต่อเนื่อง กลุ่มของพระเอกก็ได้แยกย้ายกันไปทำตามเจตนารมณ์ของตัวเอง ส่วนคาวเคสติสยังคงต่อต้านจักรวรรดิอย่างไม่ลดละ และในภารกิจล่าสุดเขาได้สูญเสียลูกทีมทหารรับจ้างจนเกือบหมด เหลือแค่เขาและนักแม่นปืนโบ๊ทอาคูน่าที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น และได้รู้ความจริงว่าจักรวรรดิกาแล็กติกขยายอำนาจไปเกินกว่าที่เขาคนเดียวจะทำอะไรได้อีกแล้ว แต่ความหวังก็ยังไม่หมด เมื่อเขาได้ค้นพบว่ามีดวงดาวลับของเหล่าเจไดซ่อนไว้อยู่ ที่ที่จะรอดพ้นการรุกรานของจักรวรรดิได้ คาวจึงต้องออกเดินทางรวบรวมสมาชิกเก่าของพวกเขา และออกเดินทางตามหาเส้นทางไปยังดาวดวงนี้ให้ได้ เรื่องจะเล่าแบบสูตรสำเร็จเลย มีแอคชั่น มีดราม่าผสมผสมกัน มีจังหวะเหมือนการดูภาพยนตร์ มีเนื้อหาที่จริงจัง แต่ก็ไม่ได้เครียดมาก สไตล์แบบหนังสตาร์วอร์นั่นแหละ ช่วงแรกอาจจะอืดๆไปนิด แต่ช่วงท้ายของเรื่องจะเข้มข้นและน่าติดตามมาก ว่าจะเป็นยังไงต่อ ผมอาจจะติดติดตะกะตัวละครไปบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับไปต่อไม่ได้ เรื่องราวจะถูกเล่าในสเกลที่ใหญ่กว่าภาคที่แล้วมาก ทั้งความสัมพันธ์ของตัวละครหลักที่ชัดเจนขึ้น แต่ละคนก็จะมีจุดยืนมีเส้นทางที่ต่างกัน และพวกเขาก็จะแสดงออกถึงการเคารพจุดยืนของแต่ละคน และประเด็นที่ขาดไม่ได้ ก็คงจะเป็นเรื่องราวของด้านมืดและด้านสว่าง ที่ถูกนำเสนอมาได้อย่างน่าสนใจเหมือนกันในภาคนี้ ถ้าใครเป็นแฟน Star Wars จะรู้ดีว่าช่องว่างระหว่างหนังภาค สาม กับภาค สี่ มันมีอะไรให้เล่าเยอะมาก ก็เลยจะมีอะไรที่เกี่ยวพันกับจักรวาลหลักเยอะเลย ใครที่เป็นแฟน Star Wars ก็คงจะฟินกันได้แน่นอน เกมจะเล่าผ่าน cutscene บทสนทนาระหว่างเดินทางซะเป็นส่วนใหญ่ และเล่า background story ผ่านการเก็บเศษเสี้ยวของความทรงจำระหว่างทาง ส่วน quest เสริมก็จะเป็นแค่การขยายเรื่องราวของดาวต่างๆ ที่ตัวเอกไปถึงเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ของดวงดาวนั้นมากขึ้น โดยรวมมันก็สนุกดีตามมาตรฐาน แบบการเมืองแฟนตาซี ลิเกนิดๆ และเน้นไปกับดราม่าและความสัมพันธ์ตัวละคร Star Wars Jedi Survivor เป็นเกมแนว Action Adventure ในมุมมองบุคคลที่ สาม ที่เน้นไปกับการผจญภัยในดวงดาวต่างๆ ต้องย้อนกลับไปตอนภาคก่อนหน้า อย่างภาค Fallen Order กันก่อน ต้องบอกอย่างนี้ มันเป็นเกมที่ดึงเอาองค์ประกอบจากเกมอื่นมาใส่ไว้ ทั้งเอามาแบบประยุกต์ ทั้งเอามาแบบทื่อๆ โดยเฉพาะ element ของความเป็นเกม Souls-like เช่นมีจุดพักแบบ bonfire มีการลงโทษผู้เล่นตอนตาย มีหลอดการป้องกัน ที่จะบอกคือองค์ประกอบของ Souls-like มันไม่ใช่ว่ามันจะเหมาะกับเกมทุกแนว มันต้องมีความยาก มันต้องมีความลึกในการพัฒนาตัวละคร และความลึกในระบบต่อสู้ ในภาค Fallen Order มันจะเป็นเกมเส้นตรงที่ไม่ได้ลึกอะไรเลย ไม่มีอย่างการซื้อของ การอัปเกรดอาวุธ การอัพ stat การเอาความเป็น Souls-like ใส่เข้ามา เลยเป็นอะไรที่โคตรจะไม่เข้าเลย มันเหมือนแบบเห็นเขาฮิตๆกันอะใส่มามั่งดีกว่า แต่ไม่ได้ดูรูปแบบแนวทางของเกมตัวเองเลย หรือไม่ มันก็ไม่ได้ผ่านการ develop ให้มันเหมาะสมเลย แค่อยากจะใส่ใส่มา ดูอย่างพวกเกมแบบ Nioh Wo Long Dead Cells Hades ก็ได้ ว่าเขา develop ความเป็น Souls-like ไปในทิศทางของตัวเองยังไงบ้าง ที่บ่นมาขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าภาค Jedi Survivor มันจะไม่มีนะ มันก็ยังมีอะไรแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ยังห่วยเหมือนเดิมด้วย ต่อให้สเกลของเกมมันใหญ่ขึ้น ระบบมันลึกขึ้นหลายเท่า แต่ผมก็ยังมองว่ามันเป็นการนำเสนอที่ไม่เหมาะกับเกมนี้อยู่ดี แต่จะทำไงได้ เขาเลือกให้มาเป็น core gameplay ของเกมนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะมองข้ามส่วนนี้ไป อย่างที่บอกว่าภาคนี้จะ up scale ของเกมให้ใหญ่กว่าภาคที่แล้วแบบเท่าตัว ระบบจากภาคแรกแทบทั้งหมดจะทำได้ตั้งแต่เริ่มเกม เหมือนว่าเป็นการเล่นต่อจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เกมจะใช้การเดินทางรูปแบบกึ่ง Open World ที่จะมีการเดินทางไปมาหลายดวงดาว เส้นทางก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแผนที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ที่ต้องใช้พาหนะในการเดินทาง และทางแคบๆเป็นเส้นตรงที่ซับซ้อน เกมจะให้เรากลับไปกลับมาอยู่บ่อยๆ จากเส้นทางที่อาจจะเข้าถึงไม่ได้ในตอนแรก และการเปิดทางลัด โดยรวม level design ก็ออกมาดี เห็นโล่งๆแบบนี้ แต่จริงๆซับซ้อนกว่าที่คิด มันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเหมือนกัน ข้อดีคือมันทำให้เราเกิดการจำ แบบคาใจว่าไอ้ตรงนี้มันไปยังไง พอเล่นไปสักพักก็จะอ๋อ แต่ถ้ามองว่ามันเป็นข้อเสียที่ดูวนไปวนมา อยากได้ฉากใหม่ๆมากกว่า ส่วนตัวผมค่อนข้างถูกใจเลย เพราะเขา level design มาค่อนข้างดี จากการเดินทางที่มีความเป็น platforming อยู่เยอะ ที่ต้องอาศัยการปีนป่ายการ parkour ที่ผมบอกว่ามันดี คือแม้กระทั่งการเดินทางผ่านฉาก เราจะรู้สึกว่ามันถูกไล่ระดับความท้าทายเอาไว้ด้วย ยิ่ง skill การปีนป่าย การกระโดดของเรามันมากขึ้น ก็จะเจออุปสรรคที่ท้าทายขึ้น ทั้งต้องสังเกตและต้องแม่นยำ กับเกมทั่วๆไปที่พวกฉากปีนป่ายฉากเดินทางจะไม่ได้มีผลอะไรกับความท้าทายมาก เป็นเหมือนแค่การเสพบรรยากาศ การ pacing จังหวะหนักๆ หรือการใช้เล่าเรื่องบ้าง และไปให้การไต่ระดับความยากอยู่แค่การต่อสู้อย่างเดียว ส่วนปริศนาในการผ่านฉากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากมาตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้ว ภาคนี้ก็ยังรักษามาตรฐานได้ดีเหมือนเดิม จะจะเปลี่ยนการนำเสนอไปนิดหน่อย ตรงถ้าเป็นเส้นทางหลักปริศนาจะไม่ยากมาก อันนี้มันท้าทายปวดสมองจริงๆ จะเอาไว้ใส่ในส่วนของทางแยกทางลับ ที่ไปเอาไอเทมพิเศษหรือ quest รองต่างๆ เพื่อให้คนที่ลุยเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียว จะไม่ปวดหัวเกินไป และไปให้รางวัลกับคนที่ช่างสำรวจ น่าเสียดายตรงสิ่งที่ดึงดูดให้เราออกจากเส้นทางหลักมันต่ำมาก จากการพัฒนาตัวละครที่ไม่ลึกของรางวัลส่วนใหญ่ ก็เป็นของสวยๆงามๆ ที่มันจะพัฒนาตัวละครสำคัญจริงๆก็มีน้อยมาก อย่าง perk พิเศษที่มันมีประโยชน์จริงๆ หรือเพิ่มจำนวนยาที่พกได้ แรกๆก็อาจจะอยากแวะดูทั้งหมดนั่นแหละว่ามีอะไรตอบแทน หลังๆจะเริ่มขี้เกียจและรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้ม นอกจากเส้นเรื่องหลัก ภาคนี้ก็ใส่ quest รองมาเยอะมาก ซึ่งมันก็จะเป็นการตามหาไอเทม การไปช่วยชาวบ้านบ้าง ที่เนื้อหาจะไม่ได้มีอะไรมาก ใช้ในการเติมเต็มเรื่องราว และก็เหมือนกัน คือมันก็ไม่ได้น่าดึงดูดให้อยากทำเท่าไหร่ เกมต้องปรับปรุงในส่วนของ balance ของของรางวัล กับอุปสรรคของการสำรวจ เกมจะมี hub ให้เป็นเหมือนสถานที่ในการซื้อขายไอเทม ทำกิจกรรมเสริมต่างๆ อย่างเช่นการปลูกต้นไม้ การเลี้ยงปลา และมินิเกมแบบ auto chess ที่ก็ไม่ได้สนุกเท่าไหร่ เกมจะไม่ได้ถึงกับมีระบบค่าเงิน แต่จะเป็นการตามเก็บไอเทมบางอย่างมาแลกซื้อมากกว่า แล้วก็เหมือนเดิม ส่วนใหญ่ก็จะได้ของตกแต่งสวยๆงามๆเนี่ยแหละ สิ่งที่ดึงดูดให้เล่นเกมนี้ไปได้ยาวๆ เพลินๆเลย มันคือรูปแบบการต่อสู้ของเกมนี้นี่แหละ การเข้าไปฟาดฟันศัตรูด้วย lightsaber ผสมกับการใช้ Force มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากการเล่นเกมอื่นมาก เป็นการสานฝันแฟน Star Wars ทุกๆ คน ด้วยการใช้สไตล์การต่อสู้ที่มีความเป็น cinematic มีท่วงท่า finisher ที่สวยงาม และมีความเป็น Souls-like นิดหน่อย คือตัวเราตายง่ายมาก และศัตรูก็ตายง่ายมากเหมือนกัน และภาคนี้จะมีเพื่อนร่วมทางติดตามไปด้วยในหลายจังหวะ ทั้งช่วยในการผ่านฉาก แก้ปริศนา และช่วยต่อสู้ ที่ผมชอบคือเพื่อนร่วมทางจะไม่ได้เดินคู่ไปกับเราตลอด เพราะเขาจะมีภารกิจของตัวเองที่ทำควบคู่ไปพร้อมกับเรา อาจจะไปทำอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆ แวะมาเจอกันระหว่างทางเป็นระยะ ผมว่ามันดูสมเหตุสมผลดี ในระหว่างการต่อสู้ก็สามารถสั่งให้เพื่อนเราโจมตีได้ด้วย การพัฒนาตัวละครก็จะมีค่าประสบการณ์ที่ใช้อัพ skill สายต่างๆ ถ้าเกิดเราตาย ค่าประสบการณ์ที่ยังไม่เต็มก็จะหายไป ต้องตามกลับไปเก็บเอา แล้วก็จะมีเรื่องของ perk ที่เสริมความสามารถได้ เช่นเพิ่มการทำลายการ์ดศัตรู การ regen เลือด หรือการเพิ่มช่องว่างในการกด parry การต่อสู้ก็จะเป็นการผสมการใช้ lightsaber และ Force มีการ parry การ dodge ในสไตล์เกมแอคชั่นที่ตัวเราจะมีความสามารถที่ค่อนข้างเยอะจากสายการอัพ skill สายต่างๆ ทั้งการสะท้อนกระสุน การดึงการผลักศัตรู การหยุดเวลาและการสะกดจิต ส่วนการต่อสู้ระยะประชิดจะมี stance ห้า รูปแบบ Single Blade ที่เป็นสายสมดุล Dual Wielding ที่เน้นความรวดเร็ว Double Blade สำหรับการต่อสู้ศัตรูเป็นกลุ่ม Cross Guard ที่ช้าแต่แรง และ Blaster ที่เป็นการถือดาบคู่กับปืนสำหรับการต่อสู้ระยะไกล ที่ทั้ง ห้า รูปแบบก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งแตกต่างกันไป โดยเราจะสามารถเลือกใช้ได้แค่ สอง อัน ถ้าจะเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนที่จุด save การต่อสู้ก็จะมีตั้งแต่การกดต่อเนื่อง การกดค้าง การกดพร้อมกัน หรือการใช้การโจมตีร่วมกับ Force อย่างการขว้าง หรือการพุ่งเข้าไปโจมตี แม้กระทั่งการตั้งรับก็ทำได้หลากหลายวิธีมาก การ parry ธรรมดา การทำ Perfect Parry หรือการ parry ด้วย Force การ parry ด้วยปืน หรือการหลบก็จะมีตั้งแต่การโยกหลบ การหลบบวกทิศทางเพื่อฉะออกไปด้านข้าง การกระโดด และการใช้ Force เพื่อเป็นการหลบอัตโนมัติ พอเวลาได้ต่อสู้อย่างพริ้วไหว ได้หลบปัดป้องกระโดดหมุนไปหมุนมา สลับ stance ระหว่างการต่อสู้อย่างแม่นยำ เราจะรู้สึกเลยว่าเราเป็นเจไดที่badass สุดๆ ที่ต้องปรับตัวนิดหน่อย แม้จะเป็นเกมแอคชั่นที่มีความรวดเร็ว และการควบคุมที่หลากหลาย แต่ก็อยู่ในฝั่งของเกมยากนะ แม้จะไม่ได้เล่นในระดับยากสุด แต่จะเข้าไปกดฟันมั่วๆรัวๆปุ่มอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องมีการพัก การเข้าการถอย การรอจังหวะด้วย เช่นการ parry ในเกมนี้ จะกดระหว่างโจมตีไม่ได้ หรือใช้ในการ cancel animation ก็ไม่ได้ มันต้องดูจังหวะว่าเราจะโดนตีตอนไหน ก็ต้องหยุดรอเพื่อ parry จริงๆ ยิ่งพอเกมมีหลอดป้องกันด้วย ยิ่งต้องคิดเรื่องการเข้าการถอย จะเร่งเข้าไปโจมตีเพื่อไม่อยากให้หลอดของศัตรูฟื้น หรือพักรอหลอดของเราเพิ่มก่อนก็ได้ และพวกศัตรูก็จะมีหลายพวกมาก และมีความอันตรายเฉพาะที่แตกต่างกันไป ทั้งพวกที่โจมตีระยะไกล พวกที่มีเกราะ พวกที่บินได้ และวิธีรับมือก็จะต่างกัน อย่างพวกตัวใหญ่ๆ ก็จะใช้ Force ดึงหรือผลักไม่ได้ พวกหุ่นยนต์เราก็จะสะกดจิตไม่ได้ ที่ผมชอบคือศัตรูมันจะสู้กันเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวก monster กลุ่ม raider หรือฝั่งจักรวรรดิเจอหน้าก็ใส่กันตลอด และเราก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เหมือนกัน ส่วนบอส ถ้าเอาแบบบอสหลักจริงๆนะ ไม่ใช่บอสแบบที่กลายเป็นศัตรูรายทางทีหลัง ถือว่ามีไม่ได้เยอะมาก ถึงจะสู้ได้สนุกดี แต่มันก็มีน้อยไปหน่อย และแถมวิธีการสู้แต่ละตัวก็ไม่ได้ต่างกันมากด้วย รวมถึงไอ้พวกบอสลับที่เป็นนักล่าค่าหัวอีก ส่วนผมจะชอบจังหวะหนึ่งที่ได้สู้กับบอสไซส์ยักษ์ด้วย feel เหมือนการล้มหุ่นยนต์ แอท แอท ใน Empire Strikes Back เลย เกมจะมีในส่วนของ New Game Plus มาตั้งแต่ Day วัน ใครที่ยังไม่เต็มอิ่มก็กดต่อไปได้เลย และผมแนะนำให้ใส่ perk ที่เปลี่ยนศัตรูทุกตัวในเกมเป็นศัตรูชุดใหม่ที่ยากขึ้นด้วย มันจะทำให้การเล่นรอบ สอง จะเป็นประสบการณ์ที่ใหม่กว่าการกด New Game Plus ปกติแน่นอน งาน art ของเกมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะมันคืองานจาก Star Wars ที่เราก็เห็นกันมาเยอะแล้ว ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแฟรนไชส์นี้ ถึงแม้จะเล่าในดาวดวงอื่น แต่ดีไซน์จะไม่ได้แฟนตาซีมาก จะใกล้เคียงกับโลกมนุษย์ของเราเนี่ยแหละ พวกหุ่นยนต์ สัตว์ประหลาด มนุษย์ต่างดาว ก็ยังคงเอกลักษณ์แบบพวกชุด costume ยาง และ animatronic ถือว่าเป็นการเคารพต้นฉบับมากๆ และที่สำคัญคือฝั่งจักรวรรดิก็ยังดูเป็นตัวร้ายที่มี costume เท่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย ฉากในเกมจะไม่ได้มีเยอะมาก อย่างดาวดวงหนึ่งก็จะได้เห็นภูมิประเทศแค่แบบเดียวเลย อาจจะมีการเข้าไปยังยานอวกาศขนาดใหญ่ หรือบนฐานทัพที่ก็ดูยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกัน แล้วก็จะมีการใช้เอฟเฟกต์ตัดฉากอะไรแบบนี้ด้วย ที่เป็นเอกลักษณ์จาก Star Wars ความจริงนี่เป็นเกมที่ภาพสวยระดับหนึ่งเลยนะ แต่ปัญหา performance ทำให้การเสพงาน art มันไม่ฟินเอาซะเลย อาการโหลด texture ไม่ทัน บั๊กแอนิเมชัน object ซ้อนๆกันก็เกิดขึ้นบ่อยจนเซ็ง ไหนจะการแสดงเงาที่ผิดเพี้ยน ที่เกิดจากการประมวลผล การลบรอยหยัก การ upscale ไม่ทัน ยิ่งถ้าใครเคยเห็นภาพจากเกม Star Wars Battlefront มาเนี่ย มันต้องคาดหวังงานภาพเกมนี้ไม่มากก็น้อยอะ Ray Tracing นี่คงไม่ต้องพูดถึงเลย เปิดทีคอมระเบิดแน่นอน ยังดีที่เอฟเฟกต์แสงแบบเรียลไทม์จะมีผลกับ lightsaber โดยไม่ต้องเปิด Ray Tracing ใครหวังจะได้ไปอวดภาพสวยๆ ก็ต้องพึ่งภาพนิ่งด้วย photo mode อย่างเดียว แอนิเมชันที่เกี่ยวข้องกับตัวเอก ก็พัฒนาจากเดิมมาค่อนข้างเยอะ ทั้งท่า finisher ที่หลากหลายขึ้น ทั้งแบบเดี่ยวๆ กับทำคู่กับเพื่อนร่วมทาง ที่สำคัญคือภาคนี้ตัดอวัยวะศัตรูได้แล้ว มีหัวขาดแขนขาดจาก lightsaber ที่คมกริบเหมือนเอามีดไปผ่าเนย ภาคก่อนคนบ่นเยอะว่าทำไมไม่มี ทั้งๆที่มันเป็นเอกลักษณ์สำคัญของแฟรนไชส์นี้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถปิดได้ อีกอย่างที่พัฒนามาจากภาคก่อนอย่างเห็นได้ชัด คือการปรับแต่งตัวละครเนี่ยแหละ ภาคนี้จะมีตั้งแต่การปรับทรงผมทรงหนวด ชุดที่หลากหลาย การปรับแต่ง lightsaber ที่แยก part เป็นท่อนๆเลย รวมถึงเจ้า บี ดี วัน ด้วย ที่คุณภาพจะดูต่ำหน่อย จะเป็นฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร พวกผม พวกผ้าคลุม มันจะดูเป็นก้อนๆ แข็งๆ ดูเหลี่ยมๆไปหน่อย ฟิสิกส์มันชอบไปซ้อนๆกันด้วย เรื่องเสียงมันก็จะมีเอกลักษณ์จากแฟรนไชส์ Star Wars อยู่แล้ว เสียงปืนเลเซอร์ เสียง lightsaber ที่กวัดแกว่งไปมา ถ้าสังเกตตอนที่เราเปลี่ยนสีของ lightsaber เสียงของมันก็จะต่างไปด้วย และแฟรนไชส์นี้ก็จะมี theme song ที่โคตรเป็นเอกลักษณ์ที่ขนลุกทุกครั้งที่ได้ยิน น่าเสียดายคือเกมไม่มีเพลงของ The Who ที่ใช้เปิดแบบตอนเกมภาคก่อนหน้าแล้ว มาใช้เพลงแบบออเคสตราทั่วไปประกอบฉากแทน ส่วนตัวผมโคตรชอบเพลงของวงนี้เลย แล้วก็มาถึงส่วนที่ปวดใจที่สุด Performance To be fair นะ เกมนี้ทำมาได้สมบูรณ์แล้วในแง่ของคอนเทนต์ ไม่ใช่เกมที่ทำไม่เสร็จแล้วถูกปล่อยออกมา เพราะฉะนั้นปัญหาทั้งหมดคือเรื่องของการ Optimize ล้วนๆเลย เรียกว่าเป็นเกม Day one ที่ Optimize มาได้แย่ที่สุดของปีนี้เลย ปัญหาคือเกมมันใช้ทรัพยากรของเครื่องได้ไม่เต็มที่ ไม่ว่าคอมคุณจะแรงแค่ไหน frame rate มันจะต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ถ้าใครใช้สเปคเท่าขั้นแนะนำแบบผม frame rate ก็จะได้ที่ สามสิบ บวกลบเท่านั้น ในภาพแบบ Full เอช ดี ปรับภาพกลางผสมต่ำ ในพื้นที่แคบๆ ภายในอาคารก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อย ได้สัก สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรม แต่ตลอดทางก็จะเต็มไปด้วยอาการกระตุก อาการค้างตอนโหลดฉากเป็นระยะระยะ ตอนนี้เกมก็ patch ไปบ้างแล้ว ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะ แต่ก็ยังอยู่ในขั้นแย่อยู่ดี หลายฉากที่กระตุกตลอดเวลา ก็ถูกปรับมาให้เป็นการค้างช่วงแรกสักพัก อันนี้ก็ถือว่าเป็น patch แก้ไขเฉพาะหน้าที่โอเคเลย ให้มันค้างไปเลยทีนึง แล้วเล่นลื่นๆต่อไปได้สักพัก แค่จะบอกว่าแบบนี้มันดีกว่า แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่สมควรจะเป็น ไอ้ footage ที่ผมเล่นตั้งแต่ Day one คือลบทิ้งแล้วเล่นใหม่หมดเลย ที่น่าสนใจคือเหมือนปัญหาจะมาแค่จากการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ไม่มีอาการ Memory Leak บั๊กก็แทบจะไม่มี ถ้าไม่ได้นับไอ้บั๊กกราฟิกประหลาดๆนะ บอกตรงๆว่ามันฉุดคะแนนของหัวข้ออื่นไปจนหมด จะเสพเนื้อเรื่องก็มาเจออะไรประหลาดๆ จะต่อสู้เฟรมก็ตก parry ไม่ได้ จะเสพงานภาพก็ต้องมาปรับภาพต่ำสุด เจอฉากโหลดไม่ทันเจอฟิสิกส์ประหลาดๆอีก มาดูในส่วนของ accessibility กันบ้าง เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างเซ็งเหมือนกัน คือมันเหมือนยังถูกขัดเกลาส่วนนี้มาได้ไม่ดีเท่าที่ควร อย่างแรกคือการปรับปุ่ม เกมมันมีตัวเลือกในการปรับปุ่มนะ มีแบบปุ่มสำรองด้วย ประเด็นคือมันใช้ไม่ได้จริง ปรับปุ่มไป ถ้าบางท่าอาจจะใช้ไม่ได้เลย เพราะคำสั่งบางอันที่ใช้ปุ่มนั้นมันไม่เปลี่ยนตามไปด้วย การกดปุ่มพร้อมกัน การกดค้างก็ยังไม่ค่อยแม่นยำ และตรงหน้า option accessibility หลายอันใช้ไม่ได้จริง เหมือนทำมางั้นๆเหมือนเห็นเกม Next Gen สมัยนี้เขามีกันก็เลยใส่มาบ้าง ไม่น่าจะมีใครมาใช้หรอกมั้ง แต่โทษทีนะ ไม่ว่าเกมไหนผมก็จะไล่ดูในส่วนนี้ทั้งหมด อันไหนแหกตาก็ต้องมาบอกกัน เช่นในการปรับการกดค้างเนี่ยใช้ไม่ได้ ไอ้คำสั่งลัด ตัวช่วยนำทาง การใบ้ปริศนาใช้ไม่ได้ นี่ยังไม่นับ ยู ไอ ที่การควบคุมแปลกๆ บางหน้าให้ใช้คีย์บอร์ด บางหน้าให้ใช้เมาส์ บางหน้ามีทั้งสองอย่าง แต่กดคีย์บอร์ดเอาไม่ได้ ต้องเอาเมาส์คลิก และการควบคุมบางอย่าง ก็ไปให้ใช้ปุ่มลูกศรอย่างเดียวควบคุม ปุ่มลูกศรเนี่ยนะ ใครเขาจะใช้กันวะ มันดูรู้เลยว่าเกมทำในคอนโซลจนเสร็จ แล้วค่อย port มาลง พี ซี แบบลวกๆ แต่ถ้าเอาจอยมาเล่นใน พี ซี ก็จะไม่มีปัญหาเลย ทั้งการควบคุมทั้งคำสั่งลัด เกมก็รองรับ controller เต็มรูปแบบด้วย ทั้งของ Xbox และ PlayStation รวมถึงฟีเจอร์ Adaptive Trigger Accessibility ที่มีประโยชน์และใช้ได้จริง ก็เช่นพวกขนาด เอช ยู ดี ขนาดซับ Slow Mode ซ่อนแมงมุมในฉาก และการปิด Fall Damage เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบโดดไปตายแบบผม การตั้งค่าภาพก็ปรับได้ไม่เยอะ ต่ำกว่ามาตรฐานของเกม Triple A เช่นเราไม่สามารถปรับ Render Resolution ได้ มีแต่แบบ Adapt อย่างเดียว และไปถูกขยายสเกลด้วย เอฟ เอส อาร์ แทน เพื่อรักษา frame rate แต่พอบวกเข้ากับตัวลบรอยหยัก ที เอ เอ เราก็จะได้ภาพแตกๆ Resolution ต่ำๆในหลายจังหวะ ผลก็คือภาพมันออกมาประหลาดๆหน่อย เห็นเป็นริ้วๆเลยเวลามีการเคลื่อนไหว คือโดยส่วนตัวผมรับไม่ได้ที่เกม render ด้วยความละเอียดต่ำ ยิ่งกว่า frame rate ตกอีก มันเหมือนผู้พัฒนาก็รู้นะว่า Optimize มาได้แย่มาก เลยแอบลักไก่ใส่อะไรแบบนี้มาแก้ขัดไปก่อน แล้วหวังปล่อย patch ตามมา เอาจริงๆผมไม่ค่อยชอบเลยที่เกมสมัยนี้ชอบทำอะไรแบบนี้ ก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของทางธุรกิจ แต่ส่วนตัวยอมให้เกมโดนเลื่อนยังจะดีสักกว่า ปล่อยเกมมาในสภาพแบบนี้ อีกนิดนึงขอบ่น EA Launcher หน่อย คือมัน login เข้าไม่ได้โคตรบ่อย และพอมันเข้าไม่ได้ ก็ไม่ได้มีตัวเลือกให้ปรับไปเข้าแบบออฟไลน์ด้วยนะ ต้องเข้าไป login ให้สำเร็จก่อน ถึงจะปรับเป็นออฟไลน์ได้ เพื่ออะไร กลายเป็นเกมออฟไลน์ pure ๆแบบนี้ก็เล่นไม่ได้เลย ว่าจะทำคลิปให้ทัน May the Fourth ซะหน่อย อดเลย จากเกมภาคก่อนที่นอกจากงาน art จาก Star Wars ก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นกว่าเกมอื่นในตลาดเลย พอมาภาคนี้มันได้อัปเกรดหลายๆด้านจากภาคแรกเป็นเท่าตัว และสร้างจุดยืนของแฟรนไชส์ได้แล้ว แต่ก็ดันมาเจอปัญหา performance ที่หนักเกินกว่าจะให้อภัยได้ ถ้าใครไม่อยากเสียอรรถรสก็ไปเล่นบนคอนโซลจะดีกว่า สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ